เอวัง โหนตุ ดีระอัญจะ ในวันนี้ก็เป๋นวันดีวันศรีสุขปัจจัยปาระอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตังหลาย บัดนี้ไม่มี ต๋นตั๋วแม่จ๋านา วงศ์อาสม พร้อมโดยครอบครัวญาติปี้น้องทุกผู้ทุกคน ก็ได้จำนงขงขวายมายังมัตถุบุปผาราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ เริ่มเตียนพร้อมตังข้าวน้ำโภชนา อาหารตังหลายตังมวลฝูงนี้ จักแต่งดาอุทิศกองบุญกองกุศลไปหาพระต๋นตี้จื้อว่าพระจันทร์นั้น แม่นว่าบุญกุศลบารมี บุญกุศลอุ้มปกยกใหญ่ จาติยปาติตุ คือสภาวะกรรมประเสริฐ นำมาเกิดเมืองสวรรค์จั๊นฟ้า ปรบุญตานคณะคนตา คือสัมปันติ อเมนเมืองปรเมนจั๊นฟ้า ดีดีมันตาติติไกรสุขวิสัย มาบรกฟ้าตันเทพไตรเจ้าเมสิกาย ตั้งแต่มาบุตรเตวดาแม่ธรณี คุณนั้นนำปรมัยไอสอนตนจ๋ำจื้อและจ๋ำน้ำหยาดแม่ตาน เอาปรณบุญส่งกุศลผลตานตี้ตนตั๋วยังแม่จัน วงศ์อาสมพร้อมโดยครอบครัวญาติปี้น้องทุกผู้ทุกคน ได้อุทิศกองบุญกองกุศลไปหาพระต๋นตี้จื้อว่าพระจันทร์บุญกุศลบารมี แม่นาว่าได้รับอาก๋านมาไปรับแม่เจ้าเป๋นกองไงกำเนิดปะเรายังปล่อยกับก๋ายเป๋นเสือเป๋นบาเราลงปุลลากับก๋ายเป๋นกอตินาที 10 ประก๋านบุญกุศลบารมี ได้สะท้อนย้อนกลับมาเถิงแม่จ๋านา วงศ์อาสมนะ หื้อได้มีโจคปี๋โจคเดือนโจคกาละเวลาตี้จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูเกตมาจุมารอดตัวมูลศรัทธา กำหน้ากำหลังไปใจ๋ๆ นะ จุจักมีตั้งแต่ดีๆ ดังบาทคาถาบาลีตึงว่า ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต